อุ้ยสวัสดีครับโอ้โหมันดูเยอะแยะฝากด้วยนะครับเสื้อป้าป้าพีนะครับ โค้งสุดท้ายนะ วันที่10นี้ปิดนะครับ ปิดทุกอย่าง เปิดอย่างเดียวคือหัวใจ และหัว ติงครับหัวคิดครับ ครับนอกนั้นปิดหมด จะกดหรือไม่กด ดอกหัวใจให้ก็พอขอบคุณครับ สามารถกดแชร์ได้ด้วยนะครับถ้าเกิดถูกใจครับ เป็นกำลังใจให้ ทรงผมใหม่ของผม
ดาบว่าใส่ตัวนี้เนี่ย
ราคา590 บาทครับนี่ผมพูดไปหมดนะ ลงที่ Facebook Line IG <laughs> ผิดการมองเห็น <laughs> ยังไปต่อได้โอเค กดเลยทุกคน มันไม่ออก
เปลี่ยนแล้วบ่เปลี่ยนหัวแล้วบ่เนี่ย
หล่อมากค่ะขอบคุณครับ ขอบคุณนะแต่ถ้า F เสื้อเราจะน่ารักกว่านี้ ไม่ F ก็กดแชร์คลิปเราซะ แชร์ไปให้ ลูกให้หลานให้ญาติ เด็กเล็กเด็กแดงดู ครับตอนนี้กำลังจะขึ้นงานสองนะครับ รีบคุยเดี๋ยวพี่ลงไลฟ์แล้วใช่รีบคุยนะไม่งั้นลงแล้วเนี่ยเดาะเข้าไปเนี่ยเดาะเดาะเดาะ ปั๊บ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  อู้ พี่เสด็จ พี่เสด็จพาไปสเกิร์ตน้ำพาบิสกอต ได้พาสเกิร์ตแน่นอน เป็นคนลับเลาะ พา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 
เนี่ย
โอ้บ่ได้ฟัง
มึงอ่ะมึงมาขึ้นรถกูเองมึงอ่ะมึงจะมารำคาญพวกกูไม่ได้เพราะกูเป็นอย่างนี้
ไม่ ไอจีมันก็ไม่ค่อยพูดอยู่แล้วไง
มึง
บางทีบอกพีมันจะมีมุมที่ว่ามันบอกคนเดียวอ่ะ แต่วะ
จริงเหรอเขาเห็นจนชินแล้วเนี่ยรถมีมึงมาเห็นเนี่ยคนแรกเลยเขาเห็นจนชินหมดแล้วเนี่ยว่ากูพูดอยู่คนเดียวเนี่ย
เห็นจนว่าแบบต้องปล่อยให้มันเว้าเลย
คิดถึงมากครับผมเหมือนกันครับ พี่แคทสวัสดีครับยาอยู่นี่นะครับ ยานั่งมูตู้อยู่นี่ครับ ทำไมไม่มีสปอร์ตยิง
เขาเป็นของอะไรบัด
มาไปวะ
เสร็จเสร็จเมีย
ที่ 30มันมา
30 บนเสร็จ
สรุปเป็นล้านบ่นี่
เบอร์ใหญ่เลยเนาะ เบอร์ใหญ่มาลงแล้วว่าอยู่นี่เนาะ
นี่ถ้าเตะเสร็จของเลยเสร็จตัวละ
นี่ โอ้ อย่างนี้เนาะ พี่สเตทเซตแล้วว่าเซตเองเนี่ย
เบอร์ใหญ่เขานั่งดูดบุหรี่รอขึ้นอย่างเดียว
โอ้ นี่ครับเบอร์ใหญ่นะครับมือเบสปีโป้ครับจำไว้ครับเขา นั่งตากแอร์แล้วรอขึ้นทีเดียวนะ
อ๋ออันนี้หัวหน้าที่รองหัวหน้าเขานั่งด้วยกันเหรอ
เออโอ้
เออ
พี่เจเป็นพีเสดิร์ด พี่พีอ่าน เมนใครดีใช่
เฮ้ย คน
ครับผม
มีคนอีสานปะ
รู้ได้ไง
สงสัยไฟต่ำผมมันไฟต่ำ
กูได้เรียนดอกมึงเชื่อกูดิ
มาแล้ว
ทำไมอ่ะ บุกปันเนอร์เปล่านะบุกปันเนอร์
ฮะอ๋อ
ใหญ่มันเล็ก
ต้องมาคอยปวดหัวกุมหากุหลาบและเดินพอแล้ว
ใช่
ช้ำไป
ไอ้เนี่ยพวกอายุ 40 เล่น
จนหัวใจเซเว มาหลอกให้หา
ยังไงมีคน
กลับมาซอย
อะไรวะ
หาขวาย
อ๋อมือเบสรถแม็กซ์แดงเหรอ
ก็ได้มันเหรียญมาตายนี่
มีสเปรย์ไหม
พวกบิ๊กแอนบิ๊กแอนบิ๊กแอน
ไม่ใช่มันเก่าเนาะ
40 ปีแล้วมันไม่เล่น
เป็นไงหลอกว่าจะลงนะครับในการหลอกครับหลอกจะลงนะไม่ใช่ <laughs> หูฟังมันตกลงร่องเลยเขาลงไปเก็บเฉย
บักนักบักเจกันทั้งเอือนนั่งเล่นเกมเมื่อกู
เออจนกูเสียเออแยกประสาทไอ้นี่กูเสียไปสองลูกจน
แยกประสาทกันอีก